ใครมาอีก
ถ่ายตามบอลถ่ายตามบอล
อีจูดมันบังกูถ่ายตูดมันเนี่ย
หลังได้หลังอะไม่มีใครอยู่หลังเลยอะ รูดไอ้จู
กลางมาดิกลางลง อย่าเดินดิ เดี๋ยว สวย เร็วเร็วเร็ว
ไปหน้าเลย พี่น้อย กลางเข้าดิ
ตามตามตาม ตามตาม เข้า
แย่งเลยเออ
เดี๋ยวออก นี่โยนเร็วเร็ว
ย้อนเลย
ไปไปไป
ก้าไปดิ
ตาม เตยเข้าดิเตย
ไม่มีใครอยู่หลังเลย
เดี๋ยวออกเฮ้ยไม่วิ่งอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทิ้งเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวอย่างนี้เลยเหรอ
พี่หน่อย
อ่ะจูเนียร์เข้าไปแทนหน่อย
ไปหน่อย
เตยเข้าไปแทนเตย ไป
เสื้อ
มิดมิด
เสื้อ
ลุกเข้าเข้าหน่อย
เฮ้ยตอนนั้นหลัง
เอาเร็วๆสิ เดินยิ้มทำไมแล้ว ก้า ก้า อ่ะครับยืดยืด ตามลงช่วยเขาอ่ะปล่อยให้เขาเล่นคนเดียวเลย อย่างนี้แหละ ไม่ซ้อมอ่ะเป็นอย่างนี้แหละมันให้บอลไม่ได้ไงเวลาอยู่กลาง
หนีไปเลย บังดิบัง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  หาตัวปิดเลยหาตัวปิด
พี่
ปีตรงนู้น
โอ้
อุ้ย บินได้เว้ยพี่บิวบินได้ มีหลังมีหลัง
คุณครูชนะไม่เชื่อกูวะ
หาวอนนะ
ใคร
บังดิ นี่มันกี่ลูกเข้าไปแล้วเรายังศูนย์อยู่เลย
อย่านั่งยืน
อุ้ยเขาดึงไว้อะ
เนี่ยแหละ
ไม่ค่อยซ้อมไง ไปหน้า ไปหน้าดิ
อุ้ยจูเนียร์เกือบแล้ว โกแม่งเหนิบจริง ความเร็วแม่งกี่จำกัดชิบหายเลย
โอ้โหก็รู้ดูตัวมันดิ
อ่าสามคนอยู่
เตย เตย ยิ้มหน่อย
ไปเลย
ถ่ายนู่น อ้าวไปยืนรอนั่น ไว้กั้งไว้ไว้กั้งไว้ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ ไปตรงนี้เร็วลูก เวลามันนั่นอย่าเดินช้าเหลือไอ้กั้งคนเดียวเรียกตัวเปลี่ยนเลย
ตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยน
เออเดี๋ยวรอสิให้บอลเสียก่อน
เจ็บเจ็บ
ไป โอ้ยเสียเยี่ยมด้วยเหรอ ไปดิเอาดิเอาดิ
ขอให้เปลี่ยนเสื้อเอี่ยมเดี๋ยวเร็วๆขึ้นมาพี่หน่อย
ออกออก
เขาใส่ไหมใส่แล้ว
เอาไปเร็วๆสิบอลออก
ไปเลย
ไปเลยเร็ว
เร็วดิไม่ต้องแล้วไม่ต้องใส่
ถูกเยี่ยมมาถึง เอาไปให้เพื่อนไปไปเรียนรอเร็ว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 ๆไปช่องโน้น เอาเร็วๆสิคะ ใครอ่ะ กั้งอยู่
โจ
รอที่มันมาแล้วนะ
จูมาแล้ว
หน่อยทำไมเอื่อยจังนะเร็วเร็ว
โอ้
ซ้อมซ้อม
ทำไมพี่หน่อยโดนเจ็บอ่ะ
ซ้อม บ่อยเกินเล่นไม่ได้ นี่แหละจะได้รู้ไงถ้าไม่ซ้อมแล้วมาเล่นแล้วเป็นไง
อืม
เออ
เฮ้ย พี่บอกว่า
ถ้าไอเด็กคนนั้นก้มหน้ามันแล้วพี่หน่อยเตะกูว่าคางหัก
อืมจริง เฮ้ย
หน่อยรออะไรเข้าดิ
ขึ้นดิเตยข้ามได้ มึงเล่นตะกร้อเหอะ
บางบางบาง เล่นเล่นเล่นขึ้นไป เข้ากลางเตยเข้ากลางมา
ไอ้กังอ่ะ
เข้าเข้า อยู่ที่ร่างกายถ้าเราฟิตเราก็สู้เขาได้ เวลาที่เปลี่ยนกันนะ
ถ้าแฟนของทุกคนมาเชียร์นะกูว่าชนะแน่เลย
ชนะดิแรงใจอ่ะ พี่น้อยไปแล้วไอ้กางเร็วไอ้กางยิง
โอ้สวยก็ได้หนึ่งนะคะ
เดียว พี่กาลูก
แต่อีกสองนาทีจะได้ห้าลูกไหมเนี่ย
ไม่ทันหรอก
เอาเร็วๆสิ สองนาทีนะคะดูถือว่าเก่ง
โคตรถ่วงเลย
ไปเข้าเข้า ตาม ไปดิเออไล่เลยไล่เลย ไล่เลย วนดัง
กลางเลยไปกลาง
ๆเฝ้า
เอ้าไม่เป่าเว้ย
ออก
ส่งไกลๆเลย กลางยิงเลยกลาง
มุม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 
มุมมุมมุม
เร็ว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  เร็ว
ขอกินน้ำหน่อยฮะ
ไม่กูถ่ายเอง
เตยเรียกบอลเตย
เฮ้ยห้อยหลังหน่อย เฮ้ย หยุดถ่ายเลย